เอ่อพี่ลุงเราจะไปตลาดอะไรขอข้อมูลด้วยไม่มีใครบอกเลยเราไม่ได้บอกแฟนเพจเลย ไม่มีข้อมูลนะ
ไปเดี๋ยวจะไปตลาดตาลทอง ตลาดตาลทองตาลเดี่ยวตลาดตาลทอง
ตลาดอะไรนะ
แล้วน้องน้องน้องทัพทิมอยู่ไหนอ่ะ
อำเภอแกตาลเดี่ยวแกงคอย
ตาลเดี่ยวแก่งคอยนะตลาดตาลทอง
น้องทัพทิมไปแล้วเหรอ
น้องน่าจะเป็นประชาสัมพันธ์อยู่ครับ เราเห็นเราเห็นว่าได้ยินน้องว่ามีคนเออมีคนโทรมาว่ามีคนที่โฆษณาวิ่งอยู่แต่แต่นัดน้องน้องดาราอยู่นู่นหมดเลย ต้องยูเทิร์นกลับแล้ววนมา
โฆษณาน้อง
ครับแต่เราต้องลงไปนู่นเพราะตลาดอยู่บอลอยู่
ตลาดตาลทองนะครับตำบลตาลเดี่ยวแก่งคอยนะครับ
ตลาดตาลทอง อำเภอแก่งคอย
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันนะอำเภอแก่งคอยนะครับเดี๋ยวเจอกัน ระหว่างวอร์บอมนะครับ ทนายผมทนายผม ทนายผมอยู่ไหน ลูกทนายอะ วอร์มวะ ว่าไงลูก ไงคะ นี่นะครับ นักแสดงค่ายโคลิเซียมอินเตอร์กรุ๊ปอยู่กับเจ้าของเลยนะครับคุณพรพิมลมั่นฤทัย นะครับคุณพรพิมลมั่นฤทัยวันนี้มาให้กำลังใจนักแสดงนะครับไม่ว่าจะเป็น น้องปิ่นนะครับน้องอ๋อมนะครับน้องสตาร์นะครับนี่มาให้กำลังใจแล้วก็มาให้กำลังใจผู้กำกับนะครับผู้กำกับแห่งค่ายโคลิเซียมคือคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ด้วยนะ นี่ น้องปิ่นนะครับคุณพรพิมลมั่นฤทัยนะครับ นี่นะนี่ครับมาให้กำลังใจมาให้กำลังใจนะครับนี่ครับ นี่ครับ
ตรงนี้นะครับตรงนี้ครับ
นี่ครับ เจ้าของค่ายโคลิเซียมมาให้กำลังใจนะครับ นางเอกในช่องเลยนะครับนี่ครับค่ายโคลิเซียมตะกรุป อันนี้พระเอกครับพระเอกใหม่ เกิดกี่ชาติก็ลาดไม่ลง
ตั้งมาให้มันใหม่
อ๋อไม่ใช่คนละเรื่องกันคนละเรื่องกัน อันนี้ตา ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคุณครูนะครับ คุณลุงปากทางเข้าจะแคบนะครับแต่เข้ามาโรงเรียนใหญ่มากเลย ขอบคุณนะครับ
ตอนนี้ขบวนวิ่งอีกกี่กิโลถึงจะถึงจุด stop คะ
วอสิบแล้วครับวอสิบ
วอสิบแล้วครับขบวนวอสิบแล้ว
อ่ะแป๊บไปแป๊บแป๊บไป
ครับ โอเคค่ะ ให้พักกันยาวๆไปก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวหกโมงถึงจะค่อยเริ่มกิจกรรมที่ตลาดค่ำค่ะ
ต้องวอร์มดูพี่ท็อปวอร์ม
late ถึงหกโมงครึ่งได้ค่ะ ไม่ไม่ซีเรียส
น้องทัพทิมครับขอทราบชื่อตลาดหน่อยชื่อตลาดหน่อย
พี่ลุงต้องให้พี่ลุงนำไปค่ะพี่ลุงแจ้งว่าตลาดค่ำทับกวาง
อ๋อพอดีจะแจ้งในแฟนเพจ
ฮัลโหลยอดยอด
ครับพี่เกด
Happy birthday นะ
ขอบคุณครับพี่เกดโอ้โหเอาตะลั่นเลย
คือจะบอกว่าที่เนี่ยวันนี้เขาทำเป็นหมูกระทะเลี้ยงเราบุฟเฟ่ต์หมูกระทะเพราะฉะนั้นเขาอยากทราบเวลาที่มันแน่นอนเพราะมัน
โอ้โห
มันเข้าใจไหมมันจะตั้งตั้งไปไม่ได้อะ
ต้องเข้าตลาด
ไม่เกินสามทุ่มนะครับพี่
ไอ้ตลาดเนี่ยที่เราขึ้นมานะนั่นนั่น
ตลาด ไม่เกินสามทุ่มนะเข้าไปที่เพราะว่าเขามีหมูกระทะเคย
เออ
น่าจะประมาณกี่โมง
เลี้ยงเราอ่ะ ที่เขาเคยเลี้ยงเราที่อาจารย์หมาครับ
ไม่ใช่เราต้องกลับไปไงพี่ไม่ใช่เราต้องกลับไปแก่งคอยใช่ไหม
ไม่เกินนะ
ทำเวลาให้เสร็จจากตลาดข้ามสถานที่สุดท้ายไม่เกินทุ่มครึ่งค่ะ
นอนมกเหล็กพอกลับไป แผนของพี่เปียกก็คือ
เดินทางด้วยไม่เกินสามทุ่มนะสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มนะ
ใช่ คือพี่เปียกแผนของพี่เปียกขึ้นสะพานนี้
ทุ่มอยู่เหรอคะ
ใช่ไหม
ไม่ถึง
เพราะฉะนั้นให้
กลับรถ
อ่ะ
เขาจัด
สองทุ่มครึ่ง
กลับรถกลับไปแก่งคอยไปตามเดี่ยวก่อนเพราะในโซนในแก่งคอยเราไม่ไม่ได้เก็บ
สองทุ่มโอเคไหม ใช้เวลาเดินทางประมาณ
ห้าโมงห้านาทีครับ
กี่ได้คะไม่แน่ใจเลยช่วยเช็คให้หน่อยได้ไหมคะ
แต่
ฮะ
ตลาดกวาง
ออกไปตลาดเลยใช่ไหมครับ
เขาก็
ครับผม
จ้าคนสวย
ครับ
ไปไง
เกดพี่เกด
ใช่พี่ตีกลับลงไปแล้วก็น่าจะแวะตลาดกวางอ่ะเพราะว่า มีนี่ตลาดบ้านไอ้ตรงไอ้ชัยอยู่อ่ะ
พี่เกดคะพี่เกด
หมูกระทะ
ฮะ นี่เขา
เออ
ปิดโรงเรียนปิดโรงแรมเลี้ยงให้พี่ยอดเหรอคะ
เอาไป
โอ้โห
พอตอนแรกเขามีคนจองอยู่นะ พอรู้ว่าเป็นพนักเขาไล่ออกหมดเลย แต่จะขับรถไปกินด้วยนะจากกรุงเทพเลย แอนนะ หยอกหยอก อัปเดตจากทีมกิจกรรมนะคะเมื่อกี้นี้แวะตลาดแกงคอยเพราะว่าลูกมาค่ะก็โทรแกเขาบอกว่าตลาดบางทองที่กำลังเริ่มห้าโมงตอนนี้กำลังจะไปตลาดบางทองค่ะ
พี่ฟาโรห์ไม่ต้องนวดเยอะเก็บไว้ให้แป๊ะเขาบ้างเพราะแป๊ะเขาเขาเขาเรียนมาแป๊ะเรียนมาแป๊ะเรียนมาแป๊ะเรียนมา
ผมสอนน้องให้น้อง
โอ้พี่โอ้โหพี่ไอคนนี้ จากจากหายเป็นรำคาญแทนอ่ะเนี่ยคนเนี้ยนวดได้สุดยอดเลย
Happy birthday to you.
นะครับครับสวัสดีครับพระเอก พระเอกพยักน้อย พระเอกพยักน้อย ครับ
เสียงอะไร
นะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดเย็นแก่งคอยนะครับตลาดเย็นแก่งคอย
เอ้ยทับกวาง
ทับกวางก็ได้อำเภอไปแก่งคอยไอ้แป๊ะ
ทับกวางเขาบอกทับกวางทับกวาง
อำเภอแก่งคอยที่ถามเขาแล้ว
แต่ตลาด ตลาดทับกวาง
แต่อำเภอแก่งคอยถูกไหม
แล้วคุณบอกตลาดแก่งคอย
อ้าวอำเภอไปดูเดี๋ยวไม่อ่าน เถียงซะด้วยนะอ๋อขอโทษครับพระเอก นี่พระเอก พระเอกพยักน้อย
ผมจะพาจากกลับบ้าน
พระเอกพระเอกพยักน้อยนะครับ
อะไรนะเดี๋ยวพูดคำมึงอะไรจะนั่งกองไฟกันอยู่พูดอะไรกิน
อ๋อกินโจกินโจ
กินจู อะไรเกาหลีนะ
เฮ้ยอะไรญี่ปุ่นอะไรนะครับพี่ดูดิอยู่อยู่ญี่ปุ่นอะไรเนี่ย
อะไรตายแล้วไม่ทำได้ไม่จำได้หรอก
ฮัลโหลค่ะน้อง
ปีแล้วนะปีกว่าแล้ว
น้องน้องทับทิมครับน้องทับทิม
ฝรั่งกินอยู่ภูเขาไฟอะไรภูเขาไฟอะไรไม่รู้เนี่ย
เกด จากจากตลาดทับทับกวางมาถึงเนี่ยใช้เวลาประมาณไม่เกินสามสิบนาทีค่ะ
ก็ ทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งไม่เกินสองทุ่มน่าถึง
โอ้ตาย
เดี๋ยวให้หกล้อไปก่อนเลย
ได้ครับ
เพราะไม่มีอะไรเนี่ย
สองทุ่มได้ค่ะพี่เกด
หกล้อเนี่ยยกแต่ยาไฟฟ้าขึ้นไปคันได้ไหม
เฮ้ยเขามีคนขับ
โอเคค่ะ
มีคนขับมีคนขับไม่งั้นเราจอดไว้นี่ไหมเดี๋ยวเราต้องวนผ่านทางนี้อยู่แล้ว ฝากโรงเรียนเขาไว้ไหมถ้าใครจะไปหรือว่า ยังไง
ยกขึ้นหกล้อบ้านนะพี่
นะครับไปดู นี่น้องๆนักแสดงค่ายโคลิเซียมยังอยู่น้องปิ่นนะครับ น้องปิ่นน้องอ๋อมเนี่ยยังอยู่ ไอ้แย้วอ่ะ พร้อมแล้วรอพี่ไทยเนี่ยพี่ไทยไปเสกก็ออกได้เลย นี่ครับนางเอกอยู่นี่นะครับมาเลยมาถ่ายรูปได้เลยนะครับน้องป๋อมน้องปิ่นน้องสตาร์นะครับ น้องอ๋อมน้องอ๋อม ลิ้นแข็งหมดแล้ว
ป๋องอีกแล้วหนูชื่ออ๋อมนะคะ
อันแนะนำตัวเองเลยแนะนำตัวเองเลย
สวัสดีค่ะ ชื่ออ๋อมนะคะ อ๋อมปัญชยาลอยรักลอยบาปนะคะ เป็นครูแก้ว
นี่อ้าวเดี๋ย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 วโหลดก่อน
โหลดเพื่อเราเดี๋ยวจะ
พี่ตามาไง
แล้วก็ยืน
เอาเอาทีละคนทีละคนคนเดียวก่อนเลย
สวัสดีค่ะ ปิ่นชลินพร หนูยิ้มจากรอยรักรอยบาปค่ะ
อ่า
เอียวดีจากธิดาวานอนค่ะ เข็มหอมจากป้อมปังบันค่ะ หนูจ๋าจากลายเดียงสาอ๋อทุกคนค่ะบ่ายสองยี่สิบป้อมปังบันรีรันนะคะ เปิดชมกันได้ช่องเจ็ดกดสามห้า
ครับอ่ะ
ค่ะสตาร์วิลสุดานะคะ พยัคฆ์ยี่เกป้นเหนือเมฆค่ะ ฝากรักไร้สายลับด้วยนะคะ
ช่วยกดใจ
อุ้ย
อะไรอ่ะมีกดหัวใจให้ด้วย
ช่วยกดใจ
ขอบคุณค่ะ
ช่วยกดใจ
ครับ
ช่วยกดใจ
ช่วยกดใจให้ด้วยครับกดหัวใจให้ด้วยนะครับติดตามผลงานฝากติดตามผลงาน คนน้อง
ใจส้มเข้ามาได้ตลอดค่ะใจส้มฝากแชร์ด้วยค่ะฝากแชร์ด้วยค่ะ
คืนนี้กลับใช่ไหมไม่ไม่ได้อยู่ไม่อยู่ใช่ไหมไม่ได้อยู่
เรามาสองวันแรกแล้วเมื่อวานไปสอบมาค่ะ
อ๋อ
เมื่อวันก่อนสอบมา
นึกนึกว่าจะไปค้างที่ที่บ้านภูเขาจะพาไปดู
พรุ่งนี้หนูสอบ
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
เนี่ยก็จะไปเที่ยวไปเที่ยว
เดี๋ยวถ้าว่างมาอีกใช่ไหมถ้าว่างมา
อีก
สนุกนะครับ
สนุกมากมาร้องเพลงจอย
<laughs> มีเยอะกิจกรรมเรามีเยอะนะครับฝากไว้ด้วยฝากผลงานน้องสาวทั้งสามคนไว้ด้วยนะครับสวยและใจดีนะครับ
เพราะฉะนั้นเขาไปแล้วไปจัดการเรียบร้อยแล้วตลาดนั้นให้เราไป standby จัดกิจกรรม
ใครนะ เออไงแปะยืนอยู่ไง
เพราะว่า
ก็พี่ไหน
มาเป็นก้อน
พี่ไทยพี่ท็อปอ่ะ เขาก็ยืนอยู่กับไอ้แปะนั่นไง
ตาเดียว
เรานะคะขาดไม่ได้
ตาทองเออตาเดียวแหละแต่ว่าตาทอง
นะครับเจอกันเจอกันนะครับ
ไปแน่
นะครับ
ไปแน่
ปัจจัยไม่มีกำลังใจก็ได้
ไม่เอาแต่ว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเปลี่ยนที่นู่นเปลี่ยนทำบุญด้วยนะ
ไปเลยไปเลยนะครับพี่ท็อปบอกพร้อมไปได้เลย ใช้พร้อมยังครับพี่ท็อปบอกพี่ไทยพร้อมก็ออกได้เลย
โอ้จะเพิ่ง
เพราะว่าเพราะว่าอาจารย์หมาเขาทำหมูกระทะรอเราเขาอยากรู้เรากลับกี่ทุ่ม
ถ้าตอนนี้นะทัพทิมไปนัดตลาดเมื่อหกโมง
ตอนนี้เขารอได้ครับ
โทรหาทัพทิมที่ว่าถ้าเกิดเราไปตอนนี้โอเคไหม
น้องทัพทิมครับน้องทัพทิมครับ
คนมาครับคนเล่น
หนึ่งสองสาม
น้องทัพทิมครับน้องทัพทิมครับ
นู่นน่ะพี่เปียก ไม่เป็นไรครับ แต่ตลาดมันมีโลกอยู่มันมีโดมไม่ไม่ตลาด
น้องทัพทิมครับน้องทัพทิมครับ
มีตะไคร้ไหมเดี๋ยวผมไปปักหาตะไคร้ผมตะไคร้ไม่ทันแล้ว เราเราไม่ออกเลย
แม่ทับทิมหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับพี่พี่ไทยถามว่าถ้าออกมาตอนนี้พร้อมเลยไหมครับ
ไม่พร้อมค่ะตอนนี้ทีมยังอยู่ตานทองอยู่ค่ะถ้าไม่งั้นต้องให้เอ่ออีกอีกให้น้องๆรันไปก่อนนะคะ
คือก็จะไปตานทอง
ต้องไปก่อนเลยเพราะว่าทางบอกว่าทางอาจารย์หมาเขาเตรียมให้เราเข้าไป
เอาแต่เขาประสานกับพี่เกดนะครับแต่แค่ประสานพี่เกดนี่น้องต้องดีมคุยกับพี่เกดอะไม่เกินสองทุ่ม
ที่ไหนอาจารย์หมา
ครับกลับไปถึงอาจารย์หมาน่าจะเสร็จประมาณทุ่มหนึ่ง
อันนี้จากนี้ไปไปตลาดที่จะเข้าไป
ก็ตรงที่เราวิ่งอะครับข้างหลังอะอยู่ข้างหลังในตลาดในข้างในคือตลาดแกงคอย
ออกจากนี้ไปใช้เวลา
ทีมจะไปถึงอีกตลาดนึงน่าจะประมาณหกโมงนิดๆค่ะ
พี่เปียก
พี่เปียกบอกจะไปถึงตลาดหนึ่งหกโมง
ถ้าเราออกจากนี้ไปใช้เวลานานไหมที่จะไปตลาด
สักครู่นะครับพี่ท็อปพี่ไทยกำลังคุยกับพี่เปียกอยู่
ยี่สิบนาทีนะงั้นไปเลยดีกว่าไปไปเพราะเดี๋ยวฝนตก
ตีเผื่อครึ่งชั่วโมงแหละเอาเราออกเลยก็ได้
ไปต่อต่อเอาไปครับไปครับหมุนเลยตลาดเดี๋ยวตามกันไปตามกันไปด้วยกัน
ตอนเนี้ยมอเตอร์ไซค์ต้องจอดแล้วแหละผมวิ่งอ้าวไปนู่นอ่ะ
กลับไปนู่น
บีซีไป
ฝากเขาไหมฝากเขาไหมฝากนี่เลยไหม
ไง
ฝากเลยฝากเลยมอเตอร์ไซค์ฝากทุกคันบอกเลยกดหมดเลยมอเตอร์ไซค์ฝากเลยมอเตอร์ไซค์ฝากเลย
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับฝนมันจะตกเดี๋ยวเจอกันนะครับ
ไป นรถแต่กันไป
เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดแก่งคอยนะครับไปเจอที่ตลาดแก่งคอย
นะครับเข้าจอดมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
เมื่ออีกอีกหนึ่งผลงาน
สาธุก็ดีคนตาบอดนะสาธุก็จะดีเพราะแล้วเขาจะแบบ
ไปเลย
อ่ะแล้วยอดอีกร้อยหนึ่ง
พี่เดินไปอ่ะแฟนเขา
แล้วยอดอีกร้อยหนึ่ง
กำลังจะออกจากตลาดโต้รุ่งแล้วนะครับ
จะไปแล้วจะไปแล้วพี่ไทยจะไปแล้วครับ
ค่ะ
อะไรอ่ะพี่ไทยจะไปแล้วเนี่ยพี่ไทยจะออกจากตลาดโต้รุ่งแล้วขึ้นรถแล้วพี่ไทย
คุณค่ะ
ไม่มีไม่มี
อะไรนะ
อยาก
เขาหล่อไหม
นึกหน้าเขาได้มาคิดว่าเขาจะหล่อ
คิดว่าเขาคงหล่อ
ตัวไงคะถอดตัว
ขอบคุณมากนะคะ
เนี่ยเขาอยู่เขาอยู่ข้างหน้าใช่ครับเขา
เดี๋ยวเขาอยู่ข้างหน้าครับผม
เขาอยู่ข้างหน้านะ
ยังครับเดี๋ยวรอเสื้อ
นี่ครับใจจัง
เนี่ยครับพี่บินเป็น
เกิดมาไม่เคยได้เจ ดูดาราก็ครั้งหนึ่ง
เนี่ยดาราดาราทั้งนางเอกทั้งพระเอกอยู่ข้างหน้าเบียร์ปาเลยอ้าวมาจาก
น้องนางเอก
คนนี้พระเอกมีหนวดพระเอกต้น
สวัสดีครับเนี่ยสวัสดีครับลุงก่อนสวัสดีครับลุงก่อนลูกชาย
อ๋อสวัสดีครับ
จะถ่ายรูปกับลุงเอามา
ถ่ายรูปกับลุงอ่ะไปเลย ไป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 พี่ยิ้มยิ้มถ่ายเลย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสระบุรีนะคะ วันนี้คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์และคุณไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะสัญญาไม่ทอดทิ้งกันขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายสองนะคะ
กลับทางนี้ออกนู่นออกนี้
รถอ่ะ
ได้ไปเอารถ
นี้เลยนี้เลยไม่ต้องย้อนกลับมาร
ถออกไม่ได้อะจอดแน่นอัดแน่น สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดไหนครับคุณสมชาย
ตลาดโต้รุ่งนะแก่งคอย
นะคะสัญญาไม่ทอดทิ้งกันขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายสองนะคะทุกท่านสามารถร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาห้าบาทสิบบาทมากกว่ามากน้อยกว่าน้อยและสามารถร่วมให้กำลังใจพระเอกของเราได้นะคะ
คนเยอะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสระบุรี
แตกแล้ว
ซื้ออะไรไปกินอ่ะเลี้ยงหมูกระทะ
ไป
ไปไหนต่อครับ
งานนี้ครับ
ไก่ทอด
ร้านอะไรอนุพัฒน์ร้านอะไร
พ่อดิ
ไปตรง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสระบุรีนะคะ วันนี้คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์และคุณไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะสัญญาไม่ทอดทิ้งกันขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายสองนะคะทุกท่านสามารถร่วมทำบุญตามกำลัง
ใครบอก
ห้าบาทสิบบาท
ไม่เอาหรอกไปเลยถ้าขับไปเลยไม่เอา
แล้วเราเสร็จแล้วเรากลับมาตั้งนี่ไหมวันที่สามอ่ะ
ออกขวามือนะครับออกขวามือ
เลยเพราะว่าไม่ไม่มีรถใช้ไม่ได้หรอกไป
ชาวสระบุรีนะคะ
มือครับกลับครับ
และคุณไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะสัญญาไม่ทอดทิ้งกัน
แล้วไปจริง
ขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายสองนะคะทุกท่านสามารถร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาห้าบาทสิบบาทมากกว่ามากมีน้อยกว่าน้อยและสามารถร่วมให้กำลังใจพระเอกของเราได้นะคะ
ดาราเจ็ดมาไงเนี่ย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสระบุรีนะคะ วันนี้คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์และคุณไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
รถนะครับ
สัญญาไม่ทอดทิ้งกันขอวิ่งเพื่อบ้านสุดท้ายสองนะคะทุกท่านสามารถร่วมทำบุญ
รถนะครับ
ตรงไปว่ะ
ห้าบาทสิบบาทมากกว่ามากมีน้อยกว่า และสามารถร่วมให้กำลังใจพระเอกของเราได้นะคะ
ตรงไปแป๊ะตรงตรงไปข้ามถนนตรงไป
แล้วนี่คืออย่างนี้เลย
ค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสระบุรีนะคะวันนี้คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์และคุณไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะสัญญาไม่ทอดทิ้งกันขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายสองนะคะทุกท่านสามารถร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นซีนไม่ดีเลยทุกคน
ห้าบาทสิบบาทมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยและสามารถร่วมให้กำลังใจพระเอก
เรียบร้อย
เห็นซีน
ของเราได้นะคะ
แย่
เงื้อมือเงื้อเงื้อมือพอดี
อะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสระบุรีนะคะวันนี้คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์และคุณ
แย่ ไอ้จริงๆรักกันนะคะไม่มีอะไร
การแค่แบบคุยเล่น
ไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะสัญญาไม่ทอดทิ้งกัน
เออเมื่อกี้ไม่มีอะไร หันไปเลย
ขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายสองนะคะทุกท่านสามารถร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาห้าบาทสิบบาทมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยและสามารถร่วมให้กำลังใจพระเอกของเราได้นะคะ
หันไปเลย แหม
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสระบุรีนะคะวันนี้คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์และคุณไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะสัญญาไม่ทอดทิ้งกันขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายสอง
สระบุรี
นะคะ
ส่งไปสระบุรี
ห้าบาทสิบบาทมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยและสามารถร่วมให้กำลังใจพระเอกของเราได้นะคะ
ที่มาถ่ายรายการเมื่อวันก่อน
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสระบุรีนะคะวันนี้คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์และคุณไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะสัญญาไม่ทอดทิ้งกันขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายสองนะคะทุกท่านสามารถร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาห้าบาทสิบบาทมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยและสามารถร่วมให้กำลังใจพระเอกของเราได้นะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสระบุรีนะคะวันนี้คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์และคุณไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะสัญญาไม่ทอดทิ้งกันขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายสองนะคะทุกท่านสามารถร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาห้าบาทสิบบาทมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยและสามารถร่วมให้กำลังใจพระเอกของเราได้นะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสระบุรีนะคะวันนี้คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์และคุณไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะสัญญาไม่ทอดทิ้งกันขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายสองนะคะทุกท่านสามารถร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาห้าบาทสิบบาทมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยและสามารถร่วมให้กำลังใจพระเอกของเราได้นะคะ
อย่างเงี้ย มืดเปล่ามืดไหมมืดไหม ฝั่งนี้ครับ มืดมันมืด
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสระบุรีนะคะวันนี้คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์และคุณไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะสัญญาไม่ทอดทิ้งกันขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายสองนะคะทุกท่านสามารถร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาห้าบาทสิบบาทมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยและสามารถร่วมให้กำลังใจพระเอกของเราได้นะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสระบุรีนะคะวันนี้คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์และคุณไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะสัญญาไม่ทอดทิ้งกันขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายสองนะคะทุกท่านสามารถร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาห้าบาทสิบบาทมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยและสามารถร่วมให้กำลังใจพระเอกของเราได้นะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสระบุรีนะคะวันนี้คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์และคุณไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะสัญญาไม่ทอดทิ้งกันขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายสองนะค ทุกท่านสามารถร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา ห้า บาท สิบ บาท มีมากทำมาก มีน้อยทำน้อย และสามารถร่วมให้กำลังใจพระเอกของเราได้นะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสระบุรีนะคะ วันนี้คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์และคุณไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะ สัญญาไม่ทอดทิ้งกัน ขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายสองนะคะ ทุกท่านสามารถร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา ห้า บาท สิบ บาท มีมากทำมาก มีน้อยทำน้อย และสามารถร่วมให้กำลังใจพระเอกของเราได้นะคะ
แต่มันไม่มีแคปนะ ไม่มีแคป นั่งได้
เอาไปเลยไปกับพี่นุ่นกันแหละเพราะเราต้องไปรถมอเตอร์ไซค์ใช่ปะ
ใช่ต้องเอารถมอเตอร์ไซค์
โจ๊กโจ๊กไปนั่งกับ นั่งกับพี่แทนก็ได้ ได้ไปยังอ่ะ ที่ผมมาพี่แทนนั่งพี่แทนก็ได้
ครับระวังรถนะ
ร่วมทำบุญร่วมถ่ายทอดถ่ายรูปให้กำลังใจกับพี่ได้นะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับแล้วพี่ทั้งสองขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ลูกแก่งคอยใช่ครับ
นี่น่าจะมาฟังสวด
สวัสดีค่ะพ่อแม่
ครับรอใส่
พี่แล้วพอแล้วหรอ
เอาเลยค่ะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
กำลังจะหาครอบครัวอยู่ โอ้ตายแล้ว ครอบครัวอะไรกันอะไรอ่ะ ทำอะไรป่ะเนี่ย
อะไรอยู่ครับ
ผมจะได้บอกว่า ภารกิจผมเนี่ยในเขตสระบุรีจะเหลืออีกหนึ่งวัน
ครับ
คือพรุ่งนี้พัก แล้ววันที่ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามที่
เช้าเนี่ย
อย่างนี้เดินนี้
ผมก็จะได้ไปส่ง จนเสร็จภารกิจที่เขตติดต่อภาคกลางกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่สะพานมวกเหล็ก
อยู่ข้างหน้าครับ
ครับถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจที่ได้รับมอบหมาย
สามสิบนาที
ส่งที่โรงเรียนด้วยนะเอารถ
เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ
สามสิบสองกิโลที่พัก
เพราะฉะนั้นก็ จะเจอกันวันนั้นเลยอีกรอบหนึ่ง
ที่โรงเรียนไอ้ที่งานทุกวัน
สวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณ อาสาสระบุรีนะอาสามูลที่ร่วมกตัญญูแล้วก็อย่างเงี้ยสระบุรีศูนย์หนึ่งนะครับพี่เปียก นะครับคือผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านปภนะครับเป็นข้าราชการอยู่นะครับแกดูแลพวกเราอย่างดีขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพักหนึ่งวันแล้วก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบสองนะเจอกันใหม่ นะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามครับ